การแถลงข่าว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องสื่อมวลชน ซึ่งเราก็ได้รับความกรุณาที่ดียิ่งมาโดยตลอดในการมาประสบสถานการณ์เหมือนกับคนทั้งโลก เมื่อเกิดสถานการณ์โควิด ทุกอย่างก็หยุดชะงักพวกเราหยุดชะงักไป ดังนั้นคอนเซ็ปต์จะเตรียมความพร้อม ธีมของปี 66 จึงใช้ชื่อคำว่า Awaken นะฮะปลุกขอนบอกว่าต่อจากนี้ไปขอนแก่นจะพุ่งทะยาน ดังนั้นธีมของปีนี้จึงใช้ธีมแต่ละปีเป็นการสื่อว่าทิศทางที่ขอนแก่นจะมุ่งหน้าไปเป็นอย่างไร ชื่อขอนแก่นใหม่เราพยายามให้อยู่ในคำว่าร่วมสมัย ขอนแก่นจะคงอยู่ความร่วมสมัยตลอดเวลาไม่เคยตกยุค ขณะเดียวกัน ในปีนี้กลับมาในเรื่องของการจัดงาน การจัดงานจะเห็นได้ว่าปีนี้ท่านที่เราตรวจสอบมา ได้ไหม เราสู้เขาไม่ได้หรอกครับ งบโฆษณาเขาปีละหลายหมื่นล้าน ขณะที่พวกเรากระเบียดกระเสียนไม่พอยังโดนตัดงบอีก เราก็พยายามจัดการใหญ่ๆมีศิลปินวงดังๆมากมายแล้วกระจายตัวไปทุกแห่งรวมถึงสถานต้นทุนมีค่าใช้จ่ายซื้อบัตรนะครับ แต่มันมีสถานที่เดียวครับ ชมการแสดงแล้วก็ความหลากหลายความอลังการเหล่านั้นโดยไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีต้นทุนแห่งเดียวในเมืองขอนแก่นที่ฟรีมีบรรยากาศของสไตล์อีสานเป็นหมอลำก็คือหมอลำดอกเหมยพร้อมกับ ก็คือศิลปินดังๆที่เป็นอยู่เขาก็จะมีการก๊อปปี้เพื่อนำเสนอ จะเห็นได้ว่าการแสดงเนี่ยหลากหลายครอบคลุมทุกกลุ่มวัย และมากกว่านั้นกันรอคอยมานานถามหามานานอยากจะเห็นอยากจะชมปีนี้เราจะจัดขึ้นมาเป็นไฮไลท์พิเศษสุด เราพูดถึงเหตุการณ์บรรยากาศเศรษฐกิจสังคมความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ความโดดเด่น แล้วที่แน่ๆครับพื้นที่
เทศบาลนครขอนแก่น ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และพี่น้องชาวขอนแก่น ขอเชิญชวนทุกท่าน พบกับกิจกรรม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพิ่มความสุขและเติมเต็มความรักความอบอุ่นของคนในครอบครัว กับงานขอนแก่นเคานต์ดาวน์ 2025 ภายใต้แนวคิด Rise Beyond ขอนแก่นพุ่งทะยานสู่อนาคต ในค่ำคืนของวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณถนนศรีจันทร์ ช่วงทางเข้าประตูเมืองขอนแก่น พบกับศิลปินที่จะมาให้ความบันเทิงและความสนุกสนาน วง เทเล็กซ์ เทเล็กซ์ ต้อม เรนโบว์ และก๊อปปี้โชว์ พร้อมการนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ 2568 ร่วมฉลองด้วยการจุดพลุสวยงามอลังการกว่า 200 นัด
สอง หนึ่ง มาแล้ว Happy New Year!
มั่นใจกับการดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดจนการอำนวยความสะดวกจุดบริการปฐมพยาบาล รถฉุกเฉิน ห้องน้ำ รถสุขาเคลื่อนที่ภายในบริเวณงาน และต่อเนื่องความเป็นสิริมงคลกับงานพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ 2568 ในวันที่ 1 มกราคม 2568 เวลา 6 นาฬิกา 30 นาที ณ บริเวณศาลหลักเมืองขอนแก่น